สวัสดีครับ พบกับครูตั๋วเช่นเคยครับ วันนี้เราก็จะมาฝึกในแบบหัดนะครับ ที่เรียกว่าการรวมโน้ตนะครับ ก็คือไล่ตั้งแต่สายหกสายห้าสายสี่สายสามสายสองสายหนึ่งนะครับ ในที่นี้ครูตั๋วจะให้ฝึกทีละข้อก่อนนะครับ ฝึกทีละข้อก่อนอ่าเรามาดูข้อแรกก็คือข้อ A นะครับ เรามาฟังเสียงโน้ตกันก่อนนะครับอ่าไป อ่า อ่าครูตั๋วขยายนิดนึง อืม อ่ามาดูนะครับ ข้อข้อนี้นะครับโปรดสังเกตของเรานะครับโปรดสังเกตตรงนี้นะครับ นะครับ มันจะมีโน้ตสายหกกับโน้ตสายหนึ่งสลับกันเห็นไหมครับ แล้วก็มีโน้ตตัวบอกชื่อนะครับ ก็คือโน้ตนิ้ว P นะครับ คือดีดนิ้วโป้งนั่นเอง M คือดีดนิ้วกลางแล้วก็ M คือชี้ I คือดีดนิ้วชี้นะครับนะครับ ก็จะเป็นโน้ตตัว P M แล้วก็ P I สลับอย่างนี้นะครับอ่าดูห้องแรกนะ P คือนิ้วโป้งครับ P M สายหนึ่งแล้วก็ P แล้วก็ I นิ้วชี้นะครับ ช้าๆนะครับ P M P I นะครับ เวลาดีดจริงๆนะครับ P M P I นะครับ แล้วก็โน้ตข้างล่างนี้เป็นนิ้ว P ทั้งหมดนะครับ ส่วนโน้ตข้างบนจะเป็น M สลับกับ I M สลับกับ I นะครับอ่ะผมจะเล่นให้ดูก่อน ห้องที่หนึ่งครับ P M P I P P P ห้องสาม P M P I ห้องสี่ แล้วก็ นะครับ อย่างนี้ลักษณะอย่างนี้เนาะช้าๆนะครับ มาจับกีตาร์มาพร้อมๆกันเลยช้าๆนะครับ P M P I P P P ดูโน้ตนะครับสายห้า P M P I P P P I P M P I P P P นะครับ อ่านโน้ตให้คล่องอ่านโน้ตให้คล่องนะครับอ่าผมจะย้อนให้ดูก็ได้อ่านนี้สายไหนครับสายหกนะสายหนึ่งสายหกสายหนึ่ง ตัวนี้สายหกอย่างเดียว อ่าเล่นข้อที่หนึ่งอ่าไม่ใช่ห้องที่หนึ่งห้องที่สองเมื่อกี้ P แล้วก็ P อ่าต่อไปห้องที่สามกับห้องที่สี่คือตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น A สายห้านะครับ A A แล้วก็ A A A นะครับสายหนึ่งเป็นสายเดิมนะโน้ตตัวมีสายหนึ่งเหมือนเดิม ห้า หนึ่ง ห้า หนึ่งแล้วก็ห้า ห้า ห้านะครับ ต่อไปข้อนี้ครับ สายสี่นะเล แล้วก็เล แบบนี้ครับเล มี เล มีแล้วก็ นะครับอ่าถ้ารวมกันนะครับดูห้องหนึ่งก่อนนะครับช้าๆ แล้วก็ห้องสาม ห้องสี่ อย่างนี้นะครับพยายามฝึกช้าๆนะครับอ่านโน้ตที่ช้าๆนะครับได้ผลยังไงไม่ได้ผลยังไงเดี๋ยวก็เราก็มาฝึกข้อต่อไปนะครับอ่ะสำหรับข้อ A ครูตั๋วขอแยกไว้ก่อนนะย่อแยกข้อ A อย่างนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาเจอในคลิปถัดไปคือข้อ B นะครับ อ่าฝึกง่ายๆสั้นๆนะครับฝึกง่ายๆสั้นๆไปก่อนนะครับ